สบายดีทุกผู้ทุกคน พบพอกันอีกแล้วมื้อนี้มาพบมาพอกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นก่ออิฐอีกตามเคยก่ออิฐห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำกัน เพิ่นก่ออิฐเฮ็ดห้องน้ำปานไปตามไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำกันก่อห้องน้ำ
បចបរប រទៅមកប រឆ្នាំរងៃមកកណៃចប
ห้องน้ำกัน บ้านส้มเกเด้
ឆ្នាំម៉ាញ់រត់ទៅចនគី មួ
มันทำเคยหน่วยគេកាត់តែត្រេតត្រេតនោះทำเคยចាស់គេ
គីមួឆ្នាំដែល ប្របានគងកណាគីយ កទៅដល់
เอ้ยเจ้า อยู่คนเกมัวគេថាបានมันส้มมันអីគេ
កណាដាក់ចាំ
เฮ็ดห้องน้ำกันก่อห้องน้ำ
កាច់ទៅទៅកាបដល់កណាកំកាបឡើងកាបដល់កំឈោះហ្នឹង
อ่าสิพายางเลาะๆเบิ่ง เลาะเบิ่งรอบๆที่เพิ่นก่อแต่เมื่อวาน
អូប្លង់ហ្វៃ កណា ប្លង់ហ្វៃ
เริ่มก่อกันเมื่อวาน ก่อก็อิฐเมิดอิฐเมิดก็เศร้า เมื่อนี้ก็ได้อิฐมาอีกต่อเฮ็ดอีก เฮ็ดต่ออีก มีผู้บริจาคมา ได้อิฐเฮ็ดอิฐก็ต่อไปเรื่อยๆนี่ก็หมดปูน หมดปูนก็จักหน่อยสิได้นั่งทายอีกละ ก็มีลุงพีมาจาก แซ่ไปเพิ่นมาบริจาคซอยมื้อนี้ พันหนึ่ง บริจาคซอยพันหนึ่งได้ปูนสั่งปูนกำลังสั่งปูนเพิ่นมาอยู่ ปูนสิบสอบกับอิฐ อีกร้อยกว่าก้อน ไปซอยกันออกคนละนิดคนละน้อย หลวงพ่อหลวงพี่เฮา เพิ่นได้มากก็ซอยกันเฮ็ดไปสิละนี่เบิ่งบริเวณรอบๆบริเวณรอบๆที่เพิ่นก่อกันแต่หมู่บ้าน เพราะว่า เฮาเฮ็ดไปตามได้และตามมีตามเกิด ตามได้มาเท่าใดเฮ็ดเท่านั้น เพื่อบ่ให้ว่างงาน <laughs> แต่ก็ว่างจนได้หมดตัวนี้ก็ว่างแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งรอเบิ่งศรัทธา ทางใดเพิ่นสิได้มาจากทางใดอีก ได้มาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆทีละนิดทีละน้อยสิละ ตามปกติถ้ามีงบพร้อม ถ้ามีงบพร้อมกันแล้วแล้วป่านนี้บ่อยู่ดอกแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีงบได้เฮ็ดทีละนิดทีละน้อย สะสมไว้ทีละนิดทีละน้อยได้ อิฐร้อยก้อนเฮ็ดร้อยก้อน สองร้อยก้อนเฮ็ดสองร้อยก้อนเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดนำไปเรื่อยๆ หมดตัวนี้บัดนี้ก็ จักสิเฮ็ดจังไดอีกละบัดนี้ <laughs> ต้องรอศรัทธา ต้องรอศรัทธาจากญาติจากโยม ผู้เพิ่นศรัทธาอยากสร้างอยากเฮ็ดห้องน้ำ หมดตัวนี้ก็รอก่อนรออีก ได้มาก็ต่ออีกได้พันหนึ่งเฮ็ดพันหนึ่ง บ่ได้จงไว้บ่ได้รอ ได้พันหนึ่งเฮ็ดพันหนึ่งได้สองพันเฮ็ดสองพันพอได้ ปิดรอยก้อนเฮ็ด สั่งมาขันทางร้านเพิ่นพอส่งได้เพิ่น เท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้น คันน้อยหลายก็ทางร้านเพิ่นก็บ่ส่ง คันบ่ร้อยก้อนขึ้นอึดก็ได้ ปูนคันบ่ถึงสิบสอบเพิ่นก็บ่ส่งอีก ต้องสิบสอบขึ้นไปจังเพิ่นมาส่งให้ เพราะมันบ่คุ้มค่าน้ำมันเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่คุ้มค่าน้ำมันเพิ่นเพิ่นก็บ่ส่ง เบิ่งรอบๆบริเวณ พอลงพีเพิ่นเฮ็ดงานกัน หลวงตานี่หลวงตาน่ะแข็งแรงได้นี่ อายุแปดสิบนี่แข็งแรงแห้ง บ่ยอมแพ้เด็กน้อยเด้ บ่ยอมแพ้เด็กน้อย
เออ
อืมทั้งเฮ็ดทั้งจม จมปวดเอว ให้เศร้าก็บ่เศร้า ให้พักก็บ่พัก เห็นเด็กน้อยเฮ็ดเฮ็ดไปนำเด็กน้อย พระขยันคนขยันอยู่ซื่อๆบ่เป็นดอก อยู่แนมแต่เขาบ่ได้ แนมแต่เขาบ่ได้ต้องเฮ็ดต้องทำ เบิ่งนิดเบิ่งน้อยก็เอา
น่ามาแน่มาแน่
บ่ได้เฮ็ดมาอยู่เป็นหมู่เป็นพวกเพิ่น พอมีหมู่มีพวกได้พูดได้จาได้เว้า ภาพบ่ชัดบ่เจนขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆบ่ชัดบ่เจนก็ได้ ช่างพ้วยก็พ่อช่างพ้วยแล้วเพิ่นโอ้เพิ่นก็บ่อยู่เด้อ สุกช่างพ้วยก็หมดมือนำเขามาแต่ ก่อนหมู่เพิ่นมื้อนี้
นี่ใจมุกแนว อ๋อ ฝากคนเองรอตะวันตอนนี้ เฮ้ย เราข้างน้อยบักกันจันเลย
โอ้ กันทางเพิ่นกันทางเพิ่น กันทางรถบรรทุก
ตรงนี้
นี่ก็ลุงพีมาจากแซ่ไปเพิ่นมาเยี่ยมวัดเยี่ยมว่ามาเบิ่ง
นี่มาตรงนี้
เพิ่นมาก็มาเสียเงินน้ำพร้อมแล้วมาบริจาคเฮ็ดห้องน้ำ เป็นหยังก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ล้างหอ มาดูให้บ่
บุญกุศลที่เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างไว้ แม้แต่เล็กแต่น้อย
โอ้ลงพอบ้านมุยเรียอ้อต่อ
เล็กน้อยก็ ก็ยังดีเพิ่นว่า ได้ซอยไว้เฮ็ด
ปางมาก็บ่ก้อยเหรอ
ไปพัฒนาวัดวาศาลาอาราม
พูดบัด
แต่คนในบ้านนี่ล่ะเพิ่นไปอยู่พุ่นอยู่
ตีดอกไงอารมณ์กอด
วัดแซ่ไป เพิ่นไปอยู่วัดแซ่ไป
นับตุบิเตี้ยเลยนะ
ในบ้านน่ะคนในบ้านล่ะ
ยุ่มเลื่อยลองแม่
เพิ่นไปอยู่พุ่น เบิ่งกันทางไกลๆเอาแน่ขันย้อนแสงขอโทษขออภัย ฝนก็บ่มาดอกฝนมืดครึ้มฝนไล่ไปทางพุ่นล่ะ
แต่จอนแต่ประตืนเนี่ยนะน้ำน้ำก็มันปุ๊บได้กันนะ
โอ้ไล่ไปทางผู้สิงล่ะพุ่น
อยู่ว่าที่
บ่มาฟรีดอก <laughs> บ่ย่อยใส่อีกดอก ครึ้มมาหลายสามสี่มื้อล่ะ ส่งสิตกก็บ่ตกส่งสิตกก็บ่ตกจักไปตกทางใด ตกทางใดบ่ฮู้ ภาพสั้นๆมืดๆมัวๆก็แนมบ่นี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆผมมือบ่เที่ยงเนาะมือบ่เที่ยงเฮ็ดจังได๋เอาขอโทษขออภัย จับมามุมนี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดปะ เออ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้าง บุญกุศลที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างไว้ ในวัดในว่า เฮ็ดไว้ในวัดในว่าเพื่อสำหรับญาติโยม เวลามีบุญมีงานมีการ มีบุญมีงานมีการก็จังว่าได้ยื่นรอดตากัน ห้องแล้วสิบห้องนี่มันของหน่อยๆได้สิบห้อง เฮ็ดตามงบงบบ่มี ทางวัดเพิ่นงบมีจังเพิ่นเฮ็ดงบพร้อมจังเพิ่นเฮ็ด นี่งบบ่มี งบบ่มี ใส่งบเล็กๆน้อยๆงบกับลูกพี่นี่แหละ ลูกพี่ผู้เพิ่น ออกกันคนละพันสองพัน คนละร้อยสองร้อย เวลาหมดก็หยุดไป เวลาหมดก็หยุด มันได้ญาติโยมแน่ยังแน่เพิ่นบริจาคมาซอยเฮ็ด มื้อนั้นก็ได้มาจากหลวงพ่อญาติโยมจากกรุงเทพเพิ่นให้มา เจ็ดพันนี่ละได้ต่อ ได้ต่อเฮ็ดเพราะว่าสิหมดแล้วละ ได้อิฐแน่ได้ปูนแน่ได้ ไม้ เชิงชายแน่ เล็กแน่ก็หมดเจ็ดพัน หมดเจ็ดพันก็ได้หยุดพักไปมือหนึ่ง หยุดพักไปมือหนึ่งจึงได้มาเฮ็ดต่อมีงบเข้ามา มีงบเข้ามาอีก งบ เพิ่นให้มาก็บ่หลายให้มาพันสองพันนี่แหละ ทั้งพระทั้งเณรเฮา ที่เพิ่นออกกิจนิมนต์ ออกกิจนิมนต์มาได้ก็มาออกซอยกัน คนละร้อยคนสองร้อยห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่ง แล้วแต่ เฮ็ดไป อยากทำอยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดจังได อยากเฮ็ดอยากทำก็ต้องเฮ็ดต้องทำคือว่านั่นละ อยากได้นะอยากได้ไว้อยากได้ไว้ในวัดในว่า เพื่อมีงานมีการญาติโยมจะบ่ได้ยื่นถารอทากัน ยื่นถารอทากันมัน สำหรับผู้ ปวดหนักโอ้ยปวดหนักลำบาก ปวดหนักปวดเบา ลำบากแห้ง เทื่อสิ เลย
อ๋อ เราแปดให้ไม่ใช้ตัวจริงเลยละ
มี ความคิดเฮ็ดอีก ผมมีอยู่แล้วละยี่สิบสี่ห้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ห้องมีอยู่แล้ว แต่มันบ่พอเวลาญาติโยมมาหลายๆงานใหญ่ๆบุญใหญ่ๆมากก็บ่ทัน ก็เลยต้องเฮ็ดอีกสิบห้อง เพิ่มอีกสิบห้อง เพื่อความสะดวกสบายบัดนี้ เพื่อความสะดวกสบายสิบ่ได้รอกันบัดนี้ สิบ่ได้รอกันโดน
คนก็คนรู้ก่อน
แค่นี้ก็เนาะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคนเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อได้เบิ่งคลิปใหม่ๆกัน ขอขอบุญขอบคุณหลายๆทั้งในประเทศและนอกประเทศที่รับชม ขอขอบุญขอบคุณสบายดีทุกผู้ทุกคน